สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ป้าจะมาแนะนำวิธีการ โอนเหรียญ INF นะคะ เอ่อเอาไปไว้ที่ Trust Wallet นะคะ Trust Wallet คือเหรียญ INF เนี่ย BITKUB เขาจ่ายเงินเยียวยามาให้เราแล้วนะคะ และเขาก็ไม่เอาเหรียญด้วยนะ คือเขาดีมากอะ่ะเขาจ่ายเงินเยียวยาให้เราตามราคาต้นทุนที่เราซื้อนะคะ ก็ อีกทั้งยังสามารถให้เราโอนนะคะ เหรียญไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่เขานะคะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง เอ่อโอนออกไปภายในวันที่ ก่อนวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็อยากให้หลานๆนะคะ แล้วก็นักลงทุนทุกท่านที่มีเหรียญ INF ใน BITKUB เนี่ย รีบโอนออกไปนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราโอนไปแล้วเรายังไม่รู้อนาคตว่า INF เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะกลับมา list อยู่ในแอปไหนนะ หรือว่าจะเอาออกมาขายได้หรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ประเด็นร้อนคือเราต้องหาที่เก็บก่อนเนาะ
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการโอนนะคะ เราก็มาดูรายละเอียดประกาศของทาง BITKUB ก่อนนะคะ ในสาระสำคัญป้าจะสรุปให้เลยนะคะ ว่าให้โอนเหรียญออกก่อนวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ มิฉะนั้นหลังจากวันที่ เจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะ ไม่ให้เราโอนเองนะคะ ต้องโอนผ่านแอดมินนะคะ แล้วเราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็น Ethereum นะ ประมาณ สองพัน บาทด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า เราอยากประหยัดค่าธรรมเนียมนะคะ เราไม่อยากเสียเงินในส่วนนี้ไม่อยากยุ่งยากนะ ก็ให้ทำเองนะคะ โดยรีบทำก่อนเอ่อจะหมดเขตในวันที่ เจ็ด นี้นะคะ เดี๋ยวป้าจะพาทำนะ แต่อาจจะมีภาพรายละเอียดไม่ทั้งหมดนะคะ ก็ค่อยให้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเอาใน YouTube ก็มีคนทำไว้นะคะ ในส่วนของ เอ่อการสมัคร ต่างๆนะคะ เริ่มต้นนะคะ อันที่หนึ่งนะ ให้ดาวน์โหลดแอป Trust Wallet นะคะ โดยเข้าไปที่ Google Play ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Trust Wallet นะคะ T R U S T เว้นวรรค W A L L E T นะคะ Trust Wallet นะคะ จากนั้นก็กดติดตั้งค่ะ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวสีฟ้าฟ้า เป็นกรอบสีฟ้าฟ้านะคะ แล้วก็ด้านในเป็นสีขาวนะคะ ตามคลิปตามภาพนี้เลยนะคะ เมื่อกดติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดเปิดค่ะ ค่ะ เมื่อกดเปิดแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นหน้านี้นะคะ ค่ะ จากนั้นให้กดสร้างกระเป๋านะคะ create a new wallet เนี่ยค่ะแถบสีฟ้าๆตัวหนังสือสีขาวด้านล่างนะคะ create a new wallet หรือสร้างกระเป๋านะคะ แล้วก็กดยอมรับนะคะในบล็อกสี่เหลี่ยมนะ กล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่ด้านล่างนี่นะคะ ให้กดยอมรับไปนะคะ ถ้าไม่ยอมรับมันก็ไม่สร้างกระเป๋าให้เรา แล้วก็กด continue แล้วกดค้นหาเหรียญ INF นะคะ ในช่องค้นหาในแอป Trust Wallet แล้วก็กดเลือกนะคะ จากนั้นให้กดสร้าง address แล้วก็กดคัดลอกนะ จากนั้นก็ไปเปิดแอป BITKUB ค่ะ กดเลือกถอน INF นะคะ วาง address ที่เราคัดลอกมาแล้วก็กดโอนค่ะ เมื่อกดโอนแล้วนะคะ ให้ไปที่อีเมลของเรานะคะ ก็กดยืนยันการถอนนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อ BITKUB โอนสำเร็จก็จะส่งอีเมลมาแจ้งเรานะคะ ว่าโอนไปสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วจากนั้น Trust Wallet นะ เมื่อเขาได้รับเหรียญแล้วเขาก็จะส่ง message มาแจ้งเราเช่นกันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการโอนเหรียญนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย